สบายดียามแลงจาก Vientiane นะพี่น้อง พบกับช่องบ่าวคำพาเที่ยวจาโน่เซนเก่าเซนเคย คลิปนี้บ่าวคำจะพาพี่น้อง ไปเลาะเบิงบรรยากาศ ห้านข้าวเปียกพระไซนะพี่น้อง อ่า หลายคนอาจจะ เคยได้ยินชื่อเสียงเนาะหรือว่าหลายคนอาจจะบ่ฮู้ ข้าวเปียกพระไซก็เป็นข้าวเปียกห้านหนึ่งที่เปิดมา โดนนานแล้วเด้พี่น้องเนาะเออซาแต่บ่าวคำจื่อความได้นี่มัน ก็ได้ยินชื่อนี่มาแล้วเนาะ พอดีพ่อแม่ ลุงป้าเพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าข้าวเปียกพระไซในสมัยก่อนนี่แม่น ต้ม ไก่งวงว่าซั่นเด้ <laughs> เป็นข้าวเปียกไก่งวงเนาะ แต่ปัจจุบันนี้บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวบ่าวคำ พาไปเบิ่งเนาะ <laughs> ขออนุญาตเปิดคลิปอยู่ที่ เขตตลาดเช้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอ่อ กำซ้ายนี่ก็เป็น คิวรถเมล์ตลาดเช้าในปัจจุบันนี้เนาะเอ่อคิวรถเมล์ตลาดเช้า กำขวาก็เป็นบอนขายเครื่องเนาะบอนรถ จักรรถจัมโบ้ต่างๆเนาะรับจ้าง เด้ เป็นคิวรถเมล์เป็นคิวรถเมล์ ด้านนอกเนี่ยเป็นคิวสองแถวนะพี่น้อง ด้านในเป็นรถเมล์เขียว รถเมล์ที่จะไปสู่สายใต้เนาะไปสู่ อ่า สายใต้สายเหนือเนาะมาขึ้นอยู่จุดนี้ แล้วก็รถเอ่อสองแถวที่จะไปสู่บ้านห้อมไปสู่ อ่า จุดหมายปลายทางต่างๆเนาะก็ขึ้นอยู่จุดนี้นะพี่น้อง ระยะขอบเขตนครหลวง Vientiane มันสั้นเนาะเอ่อจะขึ้นรถอยู่นี่ ถ้าเป็นสายใต้สายเหนือจะเป็นการแล่นยาวนะพี่น้องเอ่อ เป็นประมาณท่าน ตอนนี้มัน ค่อยคำยามแรงนะพี่น้องเอ่อเวลาประมาณ สี่โมงไปฝ่ายเนาะห้าโมงยัง ที่ Vientiane ท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศ เย็นดีเนาะประมาณยี่สิบหกองศาพี่น้องในปัจจุบันนี้ ถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่อากาศดีที่สุดในรอบปีก็ว่าได้เนาะ เนี่ย Vientiane เซ็นเตอร์เนาะพาร์คซัน อ่าเป็น แลนด์มาร์ค ใน Vientiane เนาะ แลนด์มาร์คสำหรับคนมาช้อปปิ้งเนาะแลนด์มาร์คสำหรับคน อ่า พาสู้พาแฟนมาย่างลิ้นมาเที่ยวมาซื้อเครื่อง ถือว่าอยู่นี่มีคำตอบเลยพี่น้องเนาะเออนากามอพาร์คซัน อ่า Vientiane เซ็นเตอร์เนาะตั้งอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวก็ฮอดห้างข้าวเปียกพาไซละเนาะ อีกบ่พอเท่าไหร่นาทีก็จะฮอดละ แต่อยากถ่ายแบบพื้นฐานให้เบิ่งก่อนนะนะพี่น้องเนาะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางไปเพราะว่ามีพ่อแม่อยู่ต่างประเทศเพิ่นว่าว่าบ่บ่าวคำอย่าฟ้าวไปถ่ายฮอดห้างเลยเด้อเนาะ เออให้ถ่ายทางไปให้เบิ่งก่อน จึงสิได้ฮู้ว่า อ่า เฮาสิไปทางใดเนาะเวลาเฮาอยากไปบ่อนนี้นี่สินะเนาะ เออคันถ่ายฮอดห้างเลยเดี๋ยวสิงงว่าอ้าว คือว่าฮอดห้างละสินะเนาะ เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่จื่อทางเนาะ บางเทื่อเพิ่นมาในต่างประเทศสินะเออเพิ่นก็ อ่าบ่ฮู้ว่า จุดนี้เปลี่ยนไปจังได๋สามแยกสี่แยกสินะเนาะบ่คำก็สิ ถ่ายเพื่อเป็นการปูทางไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เอ่อถ่ายเพื่อเป็นการปูทางไป อันนี้มันให้หยังบ่นี่ Capital Center พี่น้องโอ้ตัวนี้ก็สร้างใหม่เด้อเนาะ Capital Center เป็นเมกะโปรเจกต์นะพี่น้องเนาะ Here is the Center of Laos เนาะมาเขียนใส่เนาะ Capital Center Vientiane อยู่ข้างอ่าโรงแรม Green Park เนี่ยเนาะ Green Park Boutique จุดนี้แมน วงเวียน คอมเซ็นเตอร์นะพี่น้องเอ่อ วงเวียนคอมเซ็นเตอร์ มีการปลูกสร้างอย่างบุญ บริษัทยูน่าลงทุนก่อสร้างเนาะ น่าจะเห็นเป็นโรงแรมเรดิสันบ่พี่น้องเนาะเห็น เห็นป้ายโฆษณาเพิ่นอยู่แต่บ่ฮู้ว่า จะแม่นแท้บ่เนาะติดตามนำกัน บ่อนวงเวียนคอมเซ็นเตอร์นี่เนาะเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในลาวบ่ เพราะเพิ่นเว้าว่าจะมีการก่อสร้างโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดใน อ่าสูงที่สุดในลาวซั่นดอกเนาะ จะจะสร้างอยู่บ่อนนี้สูงกว่าราชวงศ์พลาซ่าว่าซั่นเด้เนาะ เอ่อ น่าจะเป็นโรงแรมเรดิสัน Vientiane เนาะติดตาม ติดตามไปนำกันเนาะมันคำบ่คำบ่ confirm เนาะแต่ว่าแรงข่าวเพิ่นว่าจังซั่นพี่น้อง เอ่อแรงข่าวเพิ่นว่าจังซั่นเด้อ อันนี้วงเวียนคูเวียงพี่น้องเอ่อไปซื้อก็เป็นห้างขาไก่คูเวียงเนาะเลี้ยวขวาก็มาห้านข้าวเปียก พระโพพระไซ <laughs> ข้าวเปียกพระโพพระไซ บ่ฮู้ว่ายังสิมีแนวขายบ่เนาะ บางเทื่อเบาคำมาซ่ากับเบิดเด้อเนาะ <laughs> ไปไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน มีหยังขายด้วยเนาะ เห็นรถจอดหลายอยู่พี่น้องน่าจะยังอยู่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศสิเป็นจั่งใดแต่รู้สึกว่าคนก็สิหลายอยู่ดอกเนาะมื้อนี้จอดไสเนาะบัดนี้
มันกลับได้ใส่มาอยู่
อืม จอดนี่ติบ่เนาะเอ้าเดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกันตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวสั่งข้าวเปียกเพิ่นแล้วเข้าไปทางนั่งทางด้านในเนาะข้าวเปียกถ้วยน้อยหนึ่งเด้อ
หนังหาจังน้อย
ให้ใส่ถุงก็บ่ทันพี่น้องเนาะแต่ตะกี้เพิ่นตะกี้เพิ่นจะให้ใส่ถุงปะไว้นี่ <laughs> เข้าใจเปิดจักโมงเลย
ฮะ
เปิดจักโมงก็
เปิดสิบเอ็ดโมง
ปิดได้บัดนี้แล้วแต่แม่นบ่
ว้าย เบิดเดี๋ยวนี้ก็ปิดเดี๋ยวนี้โลดแหล้ว
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่เบิดไปเบิดซ่าเนาะ
เออบ่เบิดก็แม่นเจ็ดโมงพุ่นแหละ
<laughs> ไอ้เห็นว่า
ยังค่ะผู้เดียว
กี้จืดหนังไก่เพิ่นมีตอนนี้บ่เห็นแล้วเนาะอยู่ไสจืดหนังไก่บ่ได้ขายบ่ได้
ตอนเช้ามีแต่อันนั้นเฮาจืน
โดย
พูนร้านตำบักหุ่ง
โอ้เพิ่นเอาไปขายต่อก่อนเนาะอืม
บ่ได้ขาย
เออนั่งท่ากันเนาะไปเข้าไปนั่งท่าทางด้านในนำกันพี่น้องถ้วยน้อยสี่สิบเนาะถ้วยใหญ่ห้าสิบถ้วยน้อยบ่ใส่ซี้นยี่สิบห้าถ้วยใหญ่บ่ใส่ซี้นสามสิบแยกเส้นแยกน้ำห้าสิบเนาะอืมถือว่าคนก็นั่งเต็มเนาะอืมคนก็นั่งเต็มร้านจะสินั่งใส่พี่น้องเนาะซอกบ่อนนั่งก่อนเด้อซอกทำเลกันเอานี่ซะเนาะเดี๋ยวข้าวเปียกกลับมาฮอดแล้วนะพี่น้องเนาะหาผู้เดียวนะพี่น้องเอาแฮงบ่ได้เนาะอืมอยู่นำหลายคนนี่เป็นบรรยากาศร้านเป๊ปซี่สิบห้าน้ำดื่มน้อยสี่พันน้ำดื่มกลางหกพันถ้วยน้อยสี่สิบถ้วยใหญ่ห้าสิบถ้วยใหญ่เพิ่มซี้นหกสิบเนาะเดี๋ยวท่าเบิ่งนำกันเนาะเป็นจั่งใดท่าคนเดียว ตั้งกล้องปะไว้เนาะเดี๋ยวเพิ่นมาถ่ายบ่ทัน เครื่องปรุงเพิ่นก็มี หมักเผ็ด น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ ใจเด้อ ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอืม มัมๆเด้อบัดนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งเส้นเนาะ เพิ่นก็มีตอนไก่ให้ มีตอนไก่เนาะ ตอนเลือด หนังไก่ อืม ซาว โอ้มีเครื่องในไก่นำ มีไตไก่ เดี๋ยวซิมเบิ่ง นัวดีขนาด เดี๋ยวตื่มหมักเผ็ดอันนึงก่อน ตื่มหมักเผ็ดนิดนึง น้ำตาล พอแล้วเนาะตื่มสองอย่างนี่แหละ มาอันนี้เปลี่ยนเป็นตุกกลางก็ได้ ยังบ่อิ่มตุกน้อยโพดเนาะ ไก่ไก่เน้นๆ ยุง ใช่
น้ำลายบ่นะพี่น้องอืมสดจนเมื่อยสดแล้วเนี่ย ข้าวเปียกเส้นกลางๆเนาะสิว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่สิว่าน้อยก็บ่น้อยเนาะ เส้นกลางๆ
ถามหมอจังเลยเด้อถามหมอไหม
ไตไก่พี่น้องเนาะไตไก่ ของแท้ บ่มีถั่วงอกบ่มี กะปิบ่มีหมากเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตามสูตรร้านนั่นแหละ น้ำลายเพิ่นเนาะ เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องอืมกินเผ็ดโพดเนาะ ฮ้อนฮ้อน เหงื่อแตกซะ เผ็ดถ้วยเดียวกันเลยเนาะ อืม
ผู้บ่าวผู้บ่าวเอาข้าวเปียกกลับบ้านให้ได้เด้อใส่ถุงบ่ต้มเด้อแม่นเอาสองถุงเอาแต่เครื่องในกับหวยไข่เด้อทั้งสองถุง
เปิดได้เลยพี่น้องเลย
ต่างบ่
เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะอืมเก็บเงินแน่เท่าไหร่นะจ๊ะ
สี่สิบเจ็ด
น้ำเจ็ดพันบ่เห็นบ่ใจเด้อเปิดแล้วนะพี่น้องเนาะอืมเดินทางต่อไปกินอย่างบุบเนี่ยอืมมันก็มีขายของเล่นนะพี่น้องเนาะอืมขายของเล่นขายขนมอย่างว่าทางด้านหน้าจ้ะบัตรพระโพพระไซเนี่ยเนาะ
จีนเด้อจีนเด้
อืม
อ
หายได้เด้อ <laughs> จ่ายได้เด้อเมื่อกี้นี้ข้าวเปียกเพิ่นต้มเทื่อละหม้อนะพี่น้องเนาะหม้อหนึ่งได้ประมาณหลายถุงอยู่ได้นี่แหละบรรยากาศที่ห้างข้าวเปียกพาไซในปัจจุบันเนี่ยเนาะเอออ้าวเดี๋ยวพาเดินทางต่อเนาะโอ้ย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 ยางเกะกะเพิ่นหน่อยหนึ่งข้างในเพิ่นขายปิ้งบ่ฮู้เพิ่นขายหยังอันนี้ขายหยังเจ้า
ขายปิ้งกล้วย
ปิ้งหยัง
นี่อันนี้สาลีอันนี้วัว
อืมขายเบิดแล้วบ่อ๋อมีขายปิ้งกล้วยปิ้งสาลีนำพี่น้องอืมแต่ว่าเบิดละนี่แหละบรรยากาศทางด้านในที่อ่าห้างข้าวเปียกพระโพพาไซในปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นเขียนบ้านพระโพเมืองศรีสัตนาคนครหลวง Vientiane นะพี่น้องอืม กำนี้ก็ไปทาง อ่า ไฟแดง ไฟแดงสีเมืองเนาะไฟแดงเก้ายอดผ้าขาวประมาณนี้เออกำนี้ กำนี้เป็นวัด พระไซเนาะ กำซ้ายเป็นวัดพระโพ นะ บรรยากาศในปัจจุบันเนี่ยนะ เดี๋ยวเมื่อหน้าบ่าวคำพาเข้าไปรอบเบิ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้พามาเบิ่ง แบบคร่าวๆก่อนเนาะว่า วัดพระโพธิ์พระไซนี่ปัจจุบันนี้เป็นจังไดเนาะบ่าวคำเคยมา หลายเทื่ออยู่ได้เนาะแต่บ่ได้ถ่ายลง มาส่งพระส่งเจ้าอยู่บ่นี้ เนี่ย วัดพระโพธิสารราชเนาะ อันนี้ก็วัดพระไซ เศรษฐาธิราช โอ้ยเป็นประมาณนี้พี่น้อง ขอบใจที่เข้ามารับชมเด้อเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำเดินทางก่อนเมื่อหน้าพาไปแซ่บฮ้านเลย ติดตามนำกันเนาะคลิปเลาะหลายละเฮ็ดคลิปกินน้อยนึงนะ เพื่อได้เป็นอ่า จุด บางเทื่อมีพี่น้องเพิ่นอยากมากินนำเนาะบางเทื่อมี ลุงป้าอาพ่อแม่เพิ่นมาแต่ต่างประเทศเพิ่นอยากรู้ว่า มา Vientiane สิมากินอีหยังเนาะก็ เบิ่งๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาขอขอบใจเนาะเดี๋ยวคำเดินทางต่อกันบ๊ายบาย